ก่อนหน้านี้เคยได้สรุปเอาไว้เมื่อ สิบ เดือนที่ผ่านมา ถึงการก้าวหน้าแบบติดเทอร์โบของเธอผู้นี้ นามสกุลเพชรโสมหลายๆ คนอาจจะคุ้นหู เป็นนามสกุลของ Miss Earth Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม ซึ่งเป็นพี่สาวของจุฑารัตน์เพชรโสม อาจจะเป็นไอดอลของผู้กองแคท เพราะว่ามีเส้นทางในการเติบโตไม่ต่างกัน ตำนานของการก้าวกระโดด แปด เดือน สี่ ขั้น
ปัจจุบันนี้มาอยู่ใต้อานัตมารับใช้ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ ภาพปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นอาจจะเห็นไปแล้วผ่านตา หรืออาจจะสะดุดใจว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร แต่จากป้ายชื่อเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าคือพันตรีหญิงจุฑารัตน์เพชรโสม เพื่อนๆคิดว่าการที่เปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้จะมีโอกาสใช้เต้าไต่ไต่เต้าได้กลับมาคืนสู่เวทีของการขึ้นมาเป็นพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอีกหรือไม่ หรือว่าไกลเกินกว่าที่จะไปถึงจุดจุดนั้น เพื่อนๆคิดว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร รสนิยมหรือว่าทำดีทำถึงทำแล้วถูกใจ
หลังจากความของผู้กองแคทยังไม่ทันจางหาย ก็มีความของเพชรโสมได้เข้ามาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราชกิจจานุเบกษา ประกาศ พระบรมราชโองการประกาศเรื่อง พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์แก่ข้าราชบริพารในพระองค์จำนวนสามรายดังนี้ ชั้นจตุตถจุลจอมเกล้า หนึ่ง พันตรีหญิงจุฑารัตน์เพชรโสม สอง พันโทหญิงสุดใจปรางทอง เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ห้า หนึ่ง นางสาวพรปิยาสุนทรวิภาส ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศ ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกสงสัย และมีความกังขาว่าทำไมในประเทศไทยเรานั้น นายทหารหญิงมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่า ในขณะที่นายทหารผู้ชายนั้นอาจจะมีความเติบโตก้าวหน้าได้ช้ากว่าจริงหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาเคยนำเสนอในเรื่องของผู้กองแคทที่มีการก้าวหน้าก้าวกระโดดอย่างน่าตกใจ มีการโอนย้ายแบบข้ามห้วย แล้วก็มีการยืมตัวในขณะที่ยังไม่ได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ รวมไปถึงการควบตำแหน่งจนสุดท้ายเจ้าตัวนั้นออกมาหาทางลงด้วยการชิงลาออก ไม่แน่ใจว่าความจะไปจบอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็มาตอกย้ำด้วยกรณีของจุฑารัตน์เพชรโสม เลื่อนขั้นจากจ่ามาเป็นพันตรีภายในระยะเวลาเพียงแค่ แปด เดือนยังไม่สะใจจ้ะ มีการเพิ่มเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชาวบ้านอย่างเราสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่านายทหารหญิงพวกนี้ที่ได้แต่คลานเข่าคอยรับพวงมาลัย มีความสำคัญและถือว่ามีผลงานมากกว่าทหารตามชายแดนหรือไม่ เหรียญที่คุณติด เครื่องราชที่คุณได้ดูเหมือนว่าจะมีความหมายมากกว่าทหารที่เสี่ยงเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลก ครอบครัวนายทหารชั้นผู้น้อยผู้ชายก็น่าจะน้อยเนื้อต่ำใจว่านายทหารผู้ชายพวกนี้มีโอกาสก้าวหน้ามากกว่า หรืออาจจะบอกว่านายทหารพวกนี้มีความสามารถน้อยมากกว่านายทหารหน่วยซาสพวกนี้หรือเปล่า